กรมชลประทานจัดสื่อสัญจรเร่งโครงการศึกษาความเหมาะสมและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อ่างเก็บน้ำห้วยสะดวงใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริสำเร็จตามแผนยุทธศาสตร์ รองรับการพัฒนาแหล่งน้ำเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เพื่อสร้างความยั่งยืนให้ภาคเกษตรกรรมอันเป็นหัวใจสำคัญของประเทศ
ก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ที่มีพระดำริให้ไปพิจารณาสร้างแหล่งเก็บน้ำโดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำห้วยสะดวงใหญ่และก็เหนือเขื่อนป่าสักเนี่ยฮะ ในเขตเพชรบูรณ์เนี่ยตั้งแต่ปี 2547 2548 นะครับ และในหลวงรัชกาลที่ 10 ก็มีรับสั่ง เมื่อปลายปี 2563 ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ว่าให้ไปพิจารณาความเหมาะสมนะครับ หาแนวทางการพัฒนาแหล่งน้ำเหนือเขื่อนป่าสักให้แล้วเสร็จตามที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้รับสั่งไว้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่างเก็บน้ำห้วยสะดวงใหญ่ถือว่าเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริที่สามารถที่จะขอรับการสนับสนุนด้านงบประมาณของสำนักงานประสานงานอันเนื่องมาจากพระดำริได้นะครับ ซึ่งการศึกษาเราเนี่ยจะศึกษาแล้วเสร็จก็ปี 664 นี้นะครับ แล้วก็ส่งเข้าด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อตรวจพิจารณาความเหมาะสมก็ปี 64 ปี 65 นะครับ รวมทั้งการออกแบบก็จะดำเนินการออกแบบในปี 2565 แล้วก็ถ้ามีความพร้อมทุกอย่างนะครับ เรื่องของการขอใช้พื้นที่จากพี่น้องประชาชน การขอใช้พื้นที่ป่านะครับ แล้วก็ความพร้อมด้านงบประมาณของรัฐบาล ก็จะสามารถของงบประมาณพันกว่าล้านในปี 2566 หรือปี 2567 นะครับ ใช้ระยะเวลาการก่อสร้างทั้งตัวอ่างเก็บน้ำและก็ระบบส่งน้ำก็ประมาณสัก 5 ปี ก็จะได้รับประโยชน์เกิดขึ้นในพื้นที่นี้ครับ
สำหรับโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสะดวงใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบูรณ์ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งเก็บกักน้ำไว้ใช้ในการเพาะปลูกในพื้นที่เกษตรกรรม และเป็นแหล่งเก็บกักน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค รวมถึงเพื่อบรรเทาความเสียหายจากอุทกภัย